นี่นะฮะอยู่ปากซอยนะฮะ ปากซอย
43
43นะฮะเมื่อกี้ผมพาเดินและดูเมื่อกี้นะฮะ เป็นแอมป์หลอดของ DECIBLE นะฮะนี่ นะฮะผมมาถ่ายผมไม่ได้มาปรับจะปีแล้วนะเนี่ย
ครับ
วันก่อนผมไปตลาดสังกะสีนะฮะแต่หาไม่เจอ
โอ้
นะไปวันอาทิตย์นะฮะหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน
อยู่หน้า
ฮะ
เนี่ยไอ้มิสเตอร์ DIY
มิสเตอร์ DIY
ตรงข้ามในซอยเข้ามา
อ๋อสงสัยเดี๋ยวคราวหน้าไปต้องไปดูหน่อยมิสเตอร์ DIY
ครับ ครับใช่
ถ้าตลาดสังกะสีอยู่วันไหนครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันเดียว
วันเดียว
ตลาดสังกะสีอยู่วันอาทิตย์วันเดียว
ครับ
หน้ามิสเตอร์ DIY
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดเป็นตลาดไทยอยู่วันอังคารวันพฤหัส
พฤหัสวันเดียว
วันพฤหัสวันเดียวที่เหลือก็ทำให้ลูกค้า <laughs> ทันไหมครับ <laughs> ทำทันไหมครับ
ถูกต้องครับหน้าปากซอย อ่ะ ก็ต้องรอกันหน่อย
นี่นะฮะคุณภาพเลยนะฮะอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตอนนี้มีรุ่นอะไรอัปเดตให้สมาชิกดูหน่อยดีกว่า
ก็เหมือนเดิมๆนะ
แทบไม่ต้องลองเสียงเลยนะฮะเพราะว่าโอเคไม่ต้องห่วงอันนี้กรอบบลูทูธด้วย
ใช่บลูทูธครับตัวนี้มีบลูทูธ
กรอบบลูทูธ ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ใช้ดีมาก
มีตัวไหนบ้างฮะอันนี้เป็นยังไงฮะเนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นแอมป์ผสมระหว่าง
ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยฮะ
เป็นแอมป์ผสมระหว่างหลอด
ฮะ
กับ ภาคขยายเป็นพวกโมดูลไม IC ตัวโตสมัยก่อนอ่ะ
ฮะ
อ่า
อ๋อลูกผสมแล้วมันดียังไงครับตรงนี้
อ่า นี่ไงเสียงมันก็ออกมาเพราะออกมา
เพราะ
หวานตัวนี้ได้ว่าแอมป์หวานเจี๊ยบ
สายนี้ที่เปิดที่เพลงจีน หวานเจี๊ยบนะฮะแล้วพวกลำโพงเป็นไงลำโพงแต่ก่อนมีลำโพงเลยนะ
มีครับแต่ว่าทำไม่ทันไง
คุณดิก ทำไม่ทัน
ครับ
ทำตู้ไม่ทัน
ครับเพราะลำโพงทำด้วยไม้แท้ไง
ฮะ
มันไม่ได้ปาด้วยไอ้พวกพลาสติกอ่ะ
ฮะเบอร์โทรยังใช้เบอร์เดิมอยู่ใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
เดี๋ยวผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปปักใต้คลิปให้
ครับ
เข้าไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปผม
ครับ
มีเบอร์โทรคุณลุงหมดเลย
ครับผม
นะเนี่ยแล้วมีตัวไหนอันไหนอีกฮะที่อันนี้ นี่
ตัวใหม่ก็เป็นตัวECL 82
ฮะ ไอตัวนี้จะเป็นหลอดอย่างเดียวเลย
จะเป็นหลอดล้วนๆ ECL 82
นี่นะฮะ โอ้แล้วก็เป็นชุดใหญ่
นั่นชุดใหญ่ ไอ้ตัวนั้นเมื่อก่อนก็เคยสมัย410ไง
ฮะ
ตัวนั้นคือ410
ไอพวกนี้เนี่ยคือเข้าลำโพงแล้วเปิดได้เลย
ใช่ครับเป็น integrate amp หมด
ใช่ไหมฮะ เป็น integrate เลย
จะไม่มี
ไม่ต้องไปใส่แอมอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องใส่ pre
ไม่ต้องใส่ pre แล้ว
เพราะจะไม่ทำเป็น power ทำเป็น integrate หมด
ฮะ
เพื่อสะดวกกับลูกค้าไม่ได้ไปเสียตังค์ซื้อ pre
ฮะ
ในนี้มันมี pre มาให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้อุปกรณ์หลอดหมดหรือยังฮะเนี่ยอะไรยังเหลือไหม
มีครับ
ยังมี
มีครับไม่หมดครับ
นี่นะฮะ
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับ
เหรอแล้วถ้าเกิดช่างทั่วไปเขาอยากจะซื้อพวกหลอดได้ไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขายนะ
นะ
เพราะว่าหลอดพวกนี้เป็นหลอดเยอรมัน
ฮะ ก็คือทำเอาไว้ทำ
ไว้ทำเมื่อก่อนขาย
ไม่ได้ขายอะไร เมื่อก่อนขาย
ขายไปเกือบหมดแล้วตอนนี้เหลือไว้ทำมั่ง
เดี๋ยวไว้ทำมั่งดีกว่านะ นี่นะฮะ
ครับ
มันชุดเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ก็ราคาก็อย่างเงี้ย
เผื่อสมาชิกอยากรู้
อันนั้นก็ราคาเหมือนเดิมอ่ะ
ฮะ
17,500 บาท
17,500 บาทอันนี้มันเป็นกี่วัตต์กี่อะไรมันมีบอกไหมฮะหรือว่ายังไง
17.5 ต่อข้าง
17.5 ต่อข้าง
ต่อข้างครับ
ฮะคือจริงๆแอมป์หลอดเขาไม่ต้องการวัตต์มากเนาะ
17.5 พอแล้วแล้วยังมีอีกตัวใหญ่ตัวนั้นไม่ได้
ฮะ
วันนี้มันหมดวันนี้ไม่ได้มา
ฮะนี่นะฮะ DECIBLE นะ
ตัวนี้ EL24 ตัวหนึ่ง
ฮะ
ตัวนั้นก็จะข้างละ 3.5 วัตต์
35 วัตต์ข้างละเนาะ
ข้างละครับ
ฮะ
ตัวนั้นตัวใหญ่จะใหญ่ขึ้น
คือโทรมาคุยได้ปรึกษาได้
ครับได้ครับลูกค้าโทรส่วนใหญ่ลูกค้าก็โทรมาคุย
นะ
เมื่อคืนนี้ก็โทรมาคุย
อ่ะโอ้โหผมไม่ได้ถ่ายเป็นปีแล้วเนี่ย
อ่างทอง ครับ
นะแล้วก็มีไอ้พวกนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวนี้เป็นECL 86
ฮะ
หลอดมันใหญ่กับตัวนั้น
อ่า
ตัวนี้ทำเป็น single end
ฮะ อันนี้คือเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อย่างนี้ 5,000
5,000 เอง
ครับ
5,000 ได้แอมป์หลอดแล้ว
แล้วยังไม่ได้ครับ
อันนี้เป็น integrated เหมือนกัน
integrate เหมือนกัน
เป็นสเตอร์หรือ mono ฮะ
สเตอร์ครับ
สเตอร์เหมือนกัน
ผมทำสเตอร์ทุกอย่าง
อ๋อทุกตัวนี้สเตอร์หมดนะ
เป็นสเตอร์หมดครับไม่มี mono
ไม่จำเป็นต้องวาง2ตัว เล่น2 ตัว
ไม่จำเป็น ครับ
ลำโพง2ข้าง อันนี้ก็สเตอร์เหมือนกัน
สเตอร์เหมือนกันครับ
นี่นะฮะสเตอร์หมด
ตัวนี้มันจะพิเศษอยู่อย่าง
ฮะ
ภาคขยายของมันเนี่ยภาคขยายเนี่ยมันเป็นของ Fisher
ฮะ
นี่ Fisher มันก็รู้แล้วว่าชื่อเสียงมันดัง
ฮะ
ภาค pre เป็นของ Horler Research
ฮะ โอ้สำหรับคนที่ชื่นชอบแอมป์หลอดนะมาดูนะฮะลำโพงนะฮะลำโพงก็มีขายนะ
ส่วนใหญ่ ลำโพงมีครับ
นะ ทำไม่ค่อยทันเลยนะ <laughs> นี่แล้วตัวเล็กนี่คืออะไรครับ
ทำไม่ทัน ตัวนี้ buffer ตอนนั้นก็มีก็รู้สึกจะมีจะเคย
อ่า อ่า
แล้วทำไม่ทันเลยตัวนี้มีหยุดไป
ฮะ
แล้วมาตอนนี้ก็ทำผมทำขึ้นมาอีก10 กว่าตัวตัวนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
ครับ ฮะตัวเท่าไหร่ครับ buffer เนี่ย
1,800 บาท
1,800
ครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ buffer จริงๆแล้วถ้าเกิดคน
เหมือนกับ stream รู้จักสตรีมมิ่งไหม
ฮะ
ตัวเหมือนกัน
ฮะ
ทำหน้าที่เหมือนกับสตรีมมิ่ง
ฮะ
แปลงสัญญาณดิจิตอลให้เป็นอนาล็อกเหมือนกัน
ตัวนี้มาคือตัวนี้ไม่ใช่ integrate
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ power แต่ต้องมาพ่วงกับพวกนี้
ใช่ครับใช่
ต้องมาต่อด้วยกัน
ครับทำให้สัญญาณพวกบลูทูธสามารถ ยิงบลูทูธเข้านี่แล้วก็ไปออกแอม
ฮะ 1,800เองเหรอฮะ
ครับ
เออ1,800เองนะนี่โอ้โหเนี่ย
ครับมันมีสองรุ่นรุ่น 3,000 กับ 1,800
เป็นหลอดด้วยนะ
เป็นหลอดครับ
โอ้โห buffer
เขาใช้ IC ผมใช้หลอด
อันนี้ก็คือจริงๆเป็นสเตอร์เหมือนกัน
สเตอร์ครับ
สเตอร์เนาะ
เพราะในหนึ่งหลอดเนี่ยมันมีสองซีก
ฮะ
เราก็แยกซีกซ้ายซีกขวา
อืม นี่นะฮะโอ้โหนี่1,800ใครอยากได้นะ
ครับ
สั่งได้ต่างจังหวัดส่งได้เนาะ
ไม่แพงครับ ครับ
แต่ว่าปัญหาคือทำไม่ทัน
อันนี้จะไปประกอบมันก็ประกอบไม่ได้หรอกครับ
นะ
1,800 มัน ไม่พอตังค์ไม่พอครับ
อ่า แล้วไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวนี้คือตัวนี้
ตัวไหนฮะตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ก็คือตัวนี้ไหม
ตัวนี้ pre phono
อันนี้ปีเนาะ
pre แผ่นเสียง
Pre แผ่นเสียงอ๋อแปลงสัญญาณแผ่นเสียงมา
ครับ อ่า
นี่นะฮะ
เป็น MM
ก็คือสักแผ่นเสียงมาเข้านี้แปลงเข้ามาแล้วก็มาเข้าตัวนี้ทีหนึ่ง
อ่า ครับ ใช่ครับใช่
ก็เข้า power อีกทีหนึ่ง
เพราะแผ่นเสียงการจะเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันต้องมี pre
ฮะ
pre ดีๆก็คือตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ก็ copy มาจาก Balance 7
บางทีแผ่นเสียงมันใบ้เนาะแล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
5,000
อันนี้5,000เมื่อกี้ผมถามแล้วเนาะ5,000ใช่ไหม
ตัวนี้ 5,000 ตัวนี้ก็ 5,000
โอ้โหอันนี้ 1,800 อันนี้5,000เหมือนกัน
ไม่แพงครับ
อ๋อใช่ฮะไม่แพงเลย
พยายามเน้นให้มันถูกที่สุด
นี่นะฮะ นี่มี selector ด้วยนะฮะ
มีครับมี
สามารถแยก
ก็สามารถ
ช่องได้
เลือกตัวนี้มี phono ตัวนี้จะราคาอยู่ที่6,000
มี phono ด้วย
มี phono อยู่ในตัวมี
ฮะ
phono FM
ฮะ โอ้นี่นะฮะแล้วก็มีลำโพงขายด้วยนะเดี๋ยว
ลำโพงครับลำโพงตู้วันนี้ไม่มีของมาเลยเพราะไม่ทัน
ครับ อันนี้จะเป็นลำโพงเล็กๆใช่ไหมฮะลำโพง
ลำโพงเล็กๆพวกที่ใช้กับบลูทูธอะไรพวกนี้
ไปทำพวกบลูทูธนะเนี่ยลำโพงเล็กๆนะ <laughs> เสียงดีนะของแท้เลยโซนี่
ใช่ครับของแท้
นะฮะ
โซนี่แท้ครับ
โซนี่แท้เลยเสียงดีไหมฮะ
ดีครับ
ทำเป็นลำโพงเล็กๆเนาะ
ส่วนใหญ่เขาไปทำบลูทูธไง
ลำโพงแบบว่า ทำเป็นบลูทูธ
ลำโพงบลูทูธ
นี่นะฮะ โอ้โหขอบคุณมากนะฮะ
ครับผมครับ
เนี่ยนะขายอยู่ที่ตลาดไทนะถ้าตลาดไทเนี่ยล็อก43
ใช่ตอนนี้ย้าย 43ครับครับ
42 43นะ 10 เมื่อกี้ผมพาไปดู42 43แล้วก็
เที่ยว ที่แล้วที่ รีวิวไป
ฮะ
ทุกวันนี้คนก็ยังโทรเข้ามา
โอ้ย
ก็ยังบอกว่ามาดูจากรีวิวมา
อดดูเป็นแสนเลยอ่ะ <laughs> โอ้มาเรื่อยๆนะเพราะว่าคลิปผมไม่ได้ลบ
จากรีวิว ครับเขาก็มาเรื่อยๆครับ
ไว้อย่างนั้นแหละนะใครอยากดูก็ค้นหาวันนี้ผมมาอัปเดตให้แล้วกัน
เขาก็มาเรื่อยๆครับครับ
เนาะว่ายังอยู่นะ
ขอบคุณมากครับอยู่อยู่
นี่นะฮะ ถ้าเป็นไปอัปเดตทีถ้าเป็นวันนั้นผมไปผมว่าจะไปหานะเป็นไปตลาดนั่นแหละผมไปตลาดสังกะสีวันอาทิตย์แต่ผมหาไม่เจอจริงๆผมเดินจะมึนเลย
ครับครับ เลย อ๋อผมไม่ได้อยู่ตรงคลองถมไงเพราะคลองถมนั้นมันเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งขยายแต่ผมอยู่ที่เก่า
นะ ใช่ใช่ ใช่ ฮะ
ที่เก่าคือหน้าไอ้ CJ กับไอ้มิสเตอร์
ฮะ
DIY
เอาเป็นว่า ไปถ้าเกิดใครไปเนี่ยไปหามิสเตอร์ DIY ง่าย
ไปที่ DIY เลย
มิสเตอร์ DIY ผมเห็นผมมองผมเห็นแต่ผมไม่คิดว่าคุณลุงจะอยู่ตรงนั้น
ครับ อยู่ตรงนั้นครับ
เนาะ โอเคไปที่มิสเตอร์ DIY นะ
ครับครับ
แล้วก็มาได้เลยหรือโทรมาหาคุณลุงนัดได้เลย
ครับ ครับ
ลองสอบถามได้
ครับ
ผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
ครับได้ครับ
กดไปดูได้เลย
ได้ครับ
นะเพราะผมก็จำเบอร์โทรไม่ได้เหมือนกัน
ครับครับเหมือนเดิม
นะหรือคุณลุงจะบอกอ่ะคุณลุงบอกเลยดีกว่าตรงนี้เลยอ่ะ
085-355-8353 355 8353ครับ
085-355-8353 แต่ใต้คลิปก็มีนะ
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์นะฮะ
ครับครับ
นี่นะฮะวันนี้ผมมาเดินเที่ยวตลาดไทนะหลังจากที่ไม่ได้เดินมาเป็นปีเลย นะนานมากโอ้โหนี่นะฮะ ตลาดไทนี้วันพฤหัส
พฤหัส
ช่วงเย็นนะ 4:30 ถึงดึกๆนะทุ่ม 2 ทุ่ม
ครับครับ
ถ้าเป็นตลาดสังกะสีก็วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
ตรงมิสเตอร์ DIY
ใช่
ไปเดินรอบๆเอานะฮะ โอเคนะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมมากครับ
เดี๋ยวผมไปเดินต่อนะฮะนี่นะฮะ นี่ลองรีวิวของในร้านกันหน่อยนะฮะน้ำมันพืชก็มีโอ้โหนี่ขายเครื่องเสียงแล้วขายน้ำมันพืชด้วย สุดยอดจริง
ไอ้นี่ของลูกสาว
อ๋อ
มาฝากขาย
นี่นะฮะมันไปกันได้นะฮะลำโพงกับน้ำมันพืชเนี่ย
<laughs>
ทิชชู่นี่ลำโพงนี่โซนี่เลยนะฮะเนี่ยลำโพงจิ๋วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ของแบรนด์ของคุณลุงเนี่ยแน่ใจนะฮะว่าเพราะว่าแต่ก่อนเปิดร้านเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเปิดร้านขายของแบรนด์เนมนี่แหละแต่ตอนนี้ไม่เปิดแล้ว
ครับ
เนาะไม่เสียค่าเช่าดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่า ขายเองนะนี่นะฮะของแท้ของแท้ๆทั้งนั้นเลยทุกอย่าง
ใช่ครับ อันนี้ผมอันนี้ข้างในมันจะมีไอ
นี่นะ ทวิตเตอร์นะเนี่ย
tweeter พวกนี้นะ
ฮะ
ข้างในนี่นะมีแม่เหล็กเหลวนะ
ฮะโอ้โห
มีเขาเรียกอะไรนะไอ อ่า
นะไม่ใช่เหล็กไหลนะฮะ
เขาเรียกอะไรนะไอ
<laughs> อันนี้รถยนต์เนาะติดรถยนต์ได้
ติดรถยนต์ครับข้างในมีสารหล่อเย็นไงพวกแม่เหล็กเหลวไง
หรือว่าก็เป็นตู้ก็ได้ อ๋อสารละเย็นแม่เหล็กเหลว
อ่า
โอ้โหนี่
magnetic oil
magnetic coil
magnetic oil
ผมก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> นี่นะฮะโอ้โหนี่
อันนี้ธรรมดา
น้ำหนักดีนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ย
แต่พวกเนี้ยมี พวกเนี้ยมี
ดีนะฮะ ตัวนี้นุ่มนะฮะเสียงนุ่มเนาะแน่นเนาะ
อ่าครับ
โซนี่ตัวเนี้ยเขาไปทำลำโพงบลูทูธกันเนาะตัวเล็กๆได้น้ำหนักนะฮะแม่เหล็กคู่ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ครับ แต่ส่วนตัวนี้เดนมาร์ก
โอ้โหนี่เดนมาร์กเลยเหรอ นี่นะฮะโอ้นี่ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
นะ ไม่แพงครับขายตัว150คู่ละ150
ฮะ คู่ละ150ตัวละ75เอง
อ่า
นี่
มันเป็นของเก่าเก็บไง
ฮะ
ก็ระบายทิ้งไง
ฮะนี่นะฮะ
ครับ
นี่อันนี้50 บาทเองอะ
แต่อันเนี้ยมี magnetic oil ข้างใน
คู่ละนะฮะไม่ใช่
เลือกมาข้างในจะมีสารเหนียวเหนียวอยู่ข้างใน
นะฮะไม่ใช่ว่าตัวละนะฮะคู่ละนะ
คู่ละคู่ละ
<laughs> โอ้โหสุดยอดจริงเอาละครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ใครอยากคุยเรื่องเครื่องเสียงมาปรึกษาได้นะฮะเกี่ยวกับแอมป์หลอดเนี่ยนะ มาคุยกันได้นะฮะ คุณลุงใจดีมาก ครับสวัสดีครับผมครับผม ไปเดินเที่ยวต่อนะฮะพาไปเดิน นี่นะฮะ